นานนับ 2,000 ปี ด้วยพลังแห่งศรัทธาและความเชื่อในลัทธิศาสนาอันยิ่งใหญ่ ศิลาทรายมหาศาลถูกสร้างสรรค์ขึ้นเป็นงานสถาปัตยกรรมล้ำค่า เพื่อให้เป็นทิพยวิมานแห่งเทพยดาบนโลกมนุษย์ สะท้อนยุคสมัยอันรุ่งเรืองเป็นที่สุดของอาณาจักรของโบราณที่โลกได้ประจักษ์ แต่ในเวลาเดียวกันทิพยวิมานปานเนรมิตก็สลักสลาขึ้นด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของผู้คนเรือนแสน จนถูกประเมินว่านี่คือต้นเหตุแห่งความเสื่อมทรุดพังทลายของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในกาลต่อมา งานสถาปัตยกรรมล้ำค่าจึงมิเป็นเพียงมรดกตกทอดอันยิ่งใหญ่แก่ประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แต่ย่อมเป็นอนุสรณ์สถานสำแดงให้เห็นถึงสัจธรรมของความรุ่งเรืองและดับสูญแห่งสรรพสิ่งโดยแท้ ศิลาจำหลักภาพนี้ประดับอยู่ทั่วไปในศาสนสถานนครวัดนครธม เป็นเงาอดีตอันรุ่งโรจน์ที่ยังไม่เคยตายไปจากจิตใจประชาชนกัมพูชา กรุงพนมเปญ เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2532 ช่วงเวลาที่ประชาคมโลกพยายามแสวงหาสันติภาพในกัมพูชา ในขณะที่การสู้รบยังคุกรุ่นอยู่ในเขตชนบท ไม่ไกลจากนครหลวงริมฝั่งแม่น้ำโขงแห่งนี้เท่าใดนัก แผนกวิชาศิลปะนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปศาสตร์กรุงพนมเปญ ยังเปิดการเรียนการสอนตามปกติ แผนกวิชานี้เป็นแห่งเดียวที่รับนักศึกษาเข้ามาเรียนตั้งแต่ยังเป็นเด็กหญิง โดยคัดเลือกจากโรงเรียนประถมศึกษาทั่วประเทศเพียงปีละ 40 คน พิจารณาคัดเลือกจากรูปร่างหน้าตาที่ได้สัดส่วนสวยงามตามแบบฉบับกุลสตรีชาวเขมร กับพรสวรรค์หรือแววทางศิลปะการร่ายรำที่มีอยู่ในตัวเด็กแต่ละคน เด็กๆต้องเรียนวิชานาฏศิลป์เป็นเวลา 7 ปี ควบคู่ไปกับการเรียนวิชาสามัญในภาคปกติ เหมือนกับนักเรียนในโรงเรียนทั่วไป โดยรัฐบาลจะรับภาระค่าเล่าเรียน ค่าอาหาร และความจำเป็นพื้นฐานในชีวิตประจำวันให้ทั้งหมดตลอดช่วงการศึกษา การรับนักศึกษาด้วยวิธีนี้เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานานของสถาบันการศึกษาทางศิลปศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งนี้ เพื่อเป็นเบ้าหลอมผลิตนาฏศิลปินของชาติที่มีคุณภาพตั้งแต่เยาว์วัย ให้เป็นที่เชิดหน้าชูตาประเทศชาติในอนาคต ชีวิตนักศึกษานาฏศิลป์จึงเป็นความใฝ่ฝันของเด็กหญิงชาวกัมพูชาจำนวนมาก เพราะนี่คือบันไดขั้นแรกที่จะก้าวไปสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ในชีวิต นั่นคือการได้เป็นตัวแทนของสตรีชาวเขมรทั้งมวล แสดงศิลปะวัฒนธรรมของชาติต่อหน้าบรรดาอาคันตุกะผู้มาเยือนจากต่างบ้านต่างเมือง ณ เวทีที่พระราชวังหลวงแห่งกรุงพนมเปญสักครั้งหนึ่งในชีวิต เช่นที่ครูเทวีครูของพวกเขากำลังเป็นอยู่ในเวลานี้ พระราชวังหลวงกรุงพนมเปญ ริมฝั่งแม่น้ำโขง อนุสรณ์แห่งราชสำนักกัมพูชาในอดีต สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2408 ตรงกับแผ่นดินรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ของไทย โดยสมเด็จพระนโรดมกษัตริย์กัมพูชาผู้ทรงย้ายเมืองหลวงมายังกรุงพนมเปญ ภายหลังจากที่ศูนย์กลางอาณาจักรขอมโบราณที่นครวัดนครธมล่มสลายไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนหน้านั้น สมเด็จพระนโรดมทรงเคยเป็นราชบุตรบุญธรรมในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เคยรับราชการสนองพระเดชพระคุณอยู่ในกรุงเทพพระมหานคร จึงได้ทรงสร้างพระราชวังพนมเปญ โดยเอาอย่างพระบรมมหาราชวังแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นับตั้งแต่ป้อมปราการไปจนถึงโครงสร้างสถาปัตยกรรมของมณเฑียรสถานต่างๆ พระที่นั่งเทวาวินิจฉัย ท้องพระโรงใหญ่สร้างตามแบบพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระมหามณเฑียรสถาน สร้างตามแบบพระที่นั่งไพศาลทักษิณ วัดพระแก้วมรกต ตั้งอยู่ทางเบื้องขวาของพระราชมณเฑียร เช่นเดียวกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามของไทย เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตจำลอง และเป็นที่ซึ่งพระมหากษัตริย์กัมพูชาทรงบำเพ็ญพระราชกุศลตามโบราณราชประเพณี ที่พระระเบียงโดยรอบ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องรามเกียรติ์เช่นเดียวกัน พระที่นั่งจันทรฉายา ปราสาทพระพลาสูงตั้งอยู่ที่ริมกำแพงพระราชวัง เช่นเดียวกับพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ของไทย ในอดีตเป็นที่ซึ่งกษัตริย์กัมพูชาเสด็จออกเพื่อทรงมีพระราชปฏิสันถานต่ออาณาประชาราษฎร์ในวาระสำคัญ แต่ปัจจุบัน ใช้เป็นที่จัดการแสดงศิลปวัฒนธรรมของชาติในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง เทวี ครูนาฏศิลป์วัย 23 ปี อดีตนักศึกษาแผนกวิชาศิลปะนาฏศิลป์แห่งมหาวิทยาลัยศิลปศาสตร์ ก้าวสู่ความใฝ่ฝันอันสูงสุดในชีวิตที่พระที่นั่งจันทรฉายาแห่งนี้ ระบำอัปสรศิลปะการร่ายรำประจำชาติที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ถอดแบบลีลาท่ารำจากภาพจำหลักรูปนางอัปสรหรือเทพธิดาผู้พิทักษ์เทวสถานที่ปรากฏอยู่ทั่วไปในกลุ่มโบราณสถานนครวัดนครธม สะท้อนความผูกพันอันแนบแน่น ที่ชาวกัมพูชามีต่อปูชนียสถานอันเป็นที่เคารพสักการะสูงสุดของพวกเขา
អប្សរានេះចម្លងពីអង្គរវត្តក្បាច់ជាក្បាច់ប្រើតាមភាសាលាក់មែនជាព្រលឹងរបស់វប្បធម៌ខ្មែរ។
ដូចខ្ញុំបាននិយាយចឹងថាអប្សរាក៏មានន័យថាជាស្រីម្នាក់ដែលមានចិត្តបរិសុទ្ធហើយនឹងបង្ហាញអំពីអត្តចរិតរបស់នារីខ្មែរដើម្បីឲ្យគេដឹងនិងគេយល់អំពីខ្មែរគឺមានអត្ថន័យតាមរបៀបនេះ។ ពេលដែលខ្ញុំចូលនោះខ្ញុំមានបំណងស្ដារឡើងវិញតែក្នុងអប្សរាឬជារបាំអប្សរាឬរបាំផ្សេងផ្សេងតែខ្ញុំបានរាំឬមិនបានរាំដល់គ្នាខ្ញុំពុំអាចដឹងដែរដោយសារជានិស្ស័យរបស់នាងខ្ញុំនឹងការបង្ហាត់បង្រៀនរបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូមើលឃើញថាខ្ញុំមានទេពកោសល្យនឹងអាចរាំអប្សរានេះបានគាត់ក៏បង្ហាត់ខ្ញុំឲ្យរាំ។ នាងខ្ញុំមានចិត្តស្រឡាញ់និងថែរក្សាវាដើម្បីឲ្យគង់វង្សហើយនឹងធ្វើយ៉ាងណាឲ្យនាងខ្ញុំថែរក្សារបាំក្បាច់បុរាណនេះឲ្យដូចនឹងអប្សរានឹងចឹងបង។
នាងអប្សរាថាទេវីដេញឲ្យតំណាងអប្សរានេះគេថាគេរកតាំងពីសម្បុរមុខមាត់ជាខ្មែរតំណាងឲ្យនារីខ្មែរអង្គរវត្តពីនោះគេថាទេវីមានប្រាជ្ញាវាងវៃចាប់បាននៅសិល្បៈខ្មែរ។
เป็นเวลานานกว่า 500 ปีมาแล้ว ที่นครวัดนครธมล่มสลายไปจากประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แต่กระนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังคงเป็นภาพพจน์ของกัมพูชาในสายตาชาวโลกไม่เปลี่ยนแปลง ภาพปราสาทนครวัดปรากฏอยู่บนผืนธงทุกผืนของกลุ่มเขมรทุกฝ่ายที่ขัดแย้งกัน อนุสาวรีย์แห่งอิสรภาพอนุสรณ์แห่งเอกราชและอิสรภาพที่กัมพูชาได้รับจากเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศส โครงสร้างสถาปัตยกรรมจำลองจากปราสาทบากงในกลุ่มโบราณสถานนครวัดนครธม ป้ายโฆษณาร้านแต่งหน้าเจ้าสาวร้านนี้ชื่ออังกอร์ หมายถึงความงามอันเป็นเลิศเฉกความงามของอังกอร์วัดหรือนครวัด พระเจดีย์วัดอุณาโลมพระอารามหลวงแห่งกรุงพนมเปญ มีเอกลักษณ์ที่รูปทรงจำลองแบบจากปรางปราสาทนครวัด นครวัดนครธมบนธนบัตรเรียวสกุลเงินของชาติ ที่ดวงตราไปรษณียากร สินค้าของที่ระลึก
ពុនទៅហើយអត់រឹងទេពី
ความเชื่อถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนครวัดนครธมยังอยู่ในจิตวิญญาณของชาวกัมพูชา ยามที่ชีวิตใฝ่หาที่พึ่งทางใจ
កុំឲ្យមានជំងឺរោគាអីឡើយចាប់តាំងពីថ្ងៃនេះទៅ
สำหรับชาวต่างชาติ นครวัดนครธมเป็นดินแดนอันน่าพิศวงในสายตาของนักเดินทางผู้แสวงหาจากซีกโลกตะวันตกมาเป็นเวลาช้านาน ปีพุทธศักราช 2147 ราว 400 ปีล่วงมาแล้ว บาทหลวงชาวสเปนคนหนึ่งซึ่งเดินทางมาเผยแพร่ศาสนาในดินแดนอินโดจีน ได้เขียนบทความชิ้นแรกที่ทำให้ชาวยุโรปรู้จักนครวัดนครธมอย่างตื่นเต้นไว้ตอนหนึ่งว่า นครวัดนครธม เป็นเมืองที่สร้างขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ และเป็นเมืองที่ชาวโรมันสร้างขึ้น ต่อมาบาทหลวงชาวฝรั่งเศสได้เขียนถึงศาสนสถานแห่งหนึ่งในกัมพูชาชื่อองโคหรืออังกอร์ ว่าเป็นที่นับถือของชาวพื้นเมืองมากเท่ากับที่พวกโรมันคาทอลิกนับถือวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่กรุงโรมทีเดียว แต่กระนั้นภาพของนครวัดนครธมก็ดูยังเลือนลางไม่แจ่มชัดจนกระทั่งราว100 ปีกว่ามานี้เอง เมื่อนักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศสชื่ออังรีมูโอได้ตีพิมพ์เรื่องราวการเดินทางของเขาในหนังสือเรื่องการเดินทางสู่อินโดจีน ในปีพุทธศักราช 2406 อันทำให้โลกหันมาเอาใจใส่ต่อโบราณสถานของขอมแห่งนี้อย่างจริงจัง มูโอกล่าวถึงนครวัดนครธมตอนหนึ่งว่า หนึ่งในบรรดาวิหารเหล่านี้อาจถือได้ว่าเป็นคู่แข่งของวิหารที่สร้างโดยกษัตริย์โซโลมอนผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งก่อสร้างเหล่านี้น่าจะสร้างโดยไมเคิลแอนเจโลในสมัยโบราณ และควรจะถูกยกย่องว่าเป็นสถานที่ที่มีเกียรติเฉกตึกรามบ้านเรือนที่สวยงามทั้งหลายของพวกเรา มันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดๆที่ชาวกรีกและชาวโรมันสร้างไว้ ในบรรดาอนุสรณ์สถานทั้งหลายที่คนโบราณทิ้งไว้ให้อนุชนรุ่นหลังนั้น นครวัดนครธมถือเป็นสิ่งสวยงามที่สุดและได้รับการรักษาไว้อย่างดีที่สุด ตราบจนปัจจุบัน การเดินทางสู่กัมพูชาของคณะสำรวจทางโบราณคดีชุดแล้วชุดเล่า จากนานาประเทศผู้ใฝ่ใจในงานอารยธรรมแห่งคาบสมุทรอินโดจีน ก็ทำให้ภาพของนครวัดนครธมกระจ่างชัดขึ้น ว่านี่คือมรดกทางวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของชนชาติขอมโดยแท้ หาได้เป็นผลงานของชาวโรมันอย่างที่คนเคยเข้าใจ แล้วพลังอำนาจใดเล่า ที่ทรงอานุภาพเพียงพอจะขับเคลื่อนแรงงานเป็นหมื่นเป็นแสนไปเคลื่อนย้ายก้อนศิลาขนาดมหึมานับเป็นหมื่นหมื่นตัน มาสร้างสรรค์จนกลายเป็นเสมือนทิพยวิมานของเทพยดาบนโลกมนุษย์ขึ้นมาได้เช่นนี้
Sont Mahayaniste, donc c'est très différent
ศาสตราจารย์ชองบัวสเซลี
de nos monastères ici,
เย ชาวฝรั่งเศส
tout à fait autre chose.
ผู้เชี่ยวชาญวิชาโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะอินเดียและเอเชียอาคเนย์
Mais
เคยปฏิบัติงานที่ประเทศกัมพูชาในฐานะภัณฑารักษ์
j'essaie, en simplifiant beaucoup, ce qui fait que quand on simplifie beaucoup, c'est jamais tout à fait exact.
ผู้ดูแล กลุ่มโบราณ สถานนครวัดนคร ธม ช่วงปีพุทธศักราช 2492 ถึง 2498
Et c'est en somme pour que soit là la divinité protectrice du royaume. Ça, c'est pas ça qui comptait. C'est parce que le roi avait fait un monument religieux extrêmement important et que tout son pouvoir dépendait de ce monument-là. Et il y a le mélange des conditions religieuses, magiques aussi, parce que tout se mélange, et qui font la politique. Il n'y avait pas de politique à ce temps-là, de la manière dont nous l'entendons, mais il y avait simplement un pouvoir qui était construit en fonction d'un monument, et ce monument représentait tout le pouvoir, et c'est ça qui garantissait le pouvoir angkorien. Et je crois que la religion brahmanique est celle qui s'est imposée dans le Cambodge, dès le Cambodge.
ร่องรอยการเดินทางของอารยธรรมจากอินเดียสู่ดินแดนที่เคยเป็นอาณาจักรขอมโบราณถูกเพ่งมองไปยังสองเส้นทางหลัก เส้นทางแรกเดินทางผ่านดินแดนของชาวมอญโบราณซึ่งปัจจุบันเป็นประเทศพม่า กับเส้นทางเดินเรือทางทะเลผ่านคาบสมุทรมาลายู
Et cette influence n'a pu venir à date ancienne qu'en traversant la péninsule malaise. Et parce que la maîtrise des détroits en matière de navigation n'a été acquise que vers sans doute le 5e, 6e siècle au plus tôt, et vraisemblablement le brahmanisme était déjà venu avant, d'abord le bouddhisme, mais le brahmanisme s'était imposé avant que vraiment la voie maritime par les détroits ait été suffisamment connue pour être utilisée. Et les bateaux, ils étaient affrétés par des gens qui faisaient le commerce. Et on le sait, les religieux qui partaient pour la Chine partaient dans un bateau qui faisait le commerce, ou les religieux qui venaient de Chine prenaient un bateau qui faisait le commerce.
ในราวต้นพุทธกาลหรือราว 2,500 ปีมาแล้ว ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณรอบๆอ่าวไทยได้ติดต่อกับตะวันตกเช่นอินเดีย โรมัน อาหรับด้วยการแลกเปลี่ยนทางการค้า พวกเขาเรียนรู้แบบแผนทางวัฒนธรรมภายนอกที่เจริญกว่านำมาผสมผสานดัดแปลงปรับปรุงให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมของตนเอง พื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันแถบจังหวัดกระบี่และพังงาของไทยในปัจจุบัน ซึ่งสันนิษฐานว่าในอดีตคือเมืองท่าที่บรรดาเรือสินค้าจากตะวันตกมาจอดพักเพื่อขนถ่ายสินค้าข้ามคาบสมุทรไปยังฝั่งทะเลตะวันออก ก่อนเดินทางต่อไปยังชุมชนแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มแม่น้ำโขงหรือเลยไปถึงจีน จึงเต็มไปด้วยร่องรอยของงานศิลปกรรมเนื่องในศาสนาพราหมณ์และพุทธจากอินเดีย ประติมากรรมศิลารูปพระวิษณุหรือพระนารายณ์องค์นี้ พบที่เขาพระนารายณ์อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา อายุราวต้นพุทธศตวรรษที่ 12 นับเป็นงานศิลปกรรมอิทธิพลอินเดียชั้นสูงที่พบในภาคใต้ของไทย พระวิษณุหรือพระนารายณ์พบที่วัดศาลาทึงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี อายุราวพุทธศตวรรษที่ 10 กล่าวได้ว่าเป็นงานประติมากรรมแสดงอิทธิพลศิลปะอินเดียที่เก่าที่สุดที่พบในประเทศไทย แสดงถึงองค์พระวิษณุผู้เป็นเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู เอกามุขลึงหรือศิวลึงพบที่สถานีรถไฟหนองหวายอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี อายุราว 1,300 ปีเป็นศิวลึงที่มีพระพักตร์ขององค์พระศิวะประดับอยู่บนส่วนยอด ตามแนวคิดในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูลัทธิไสยวนิกาย อันเป็นเอกามุขลึงในศิลปะอินเดียสมัยคุปตะที่เก่าที่สุดที่พบในประเทศไทย พระโพธิสัตว์ปัทมปาณิ หรือพระอวโลกิเตศวร เป็นพระพุทธรูปสำริดที่ได้จากวัดเวียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี นับเป็นงานประติมากรรมในศาสนาพุทธอิทธิพลศิลปะอินเดียที่งดงามที่สุดองค์หนึ่ง พลังแห่งศรัทธาและความเชื่ออันยิ่งใหญ่ในศาสนาพุทธและพราหมณ์ที่ถ่ายทอดมาตามเส้นทางจากตะวันตกสู่ตะวันออกณบริเวณคาบสมุทรไทยมาลายูนี้ เข้ามามีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมและจิตสำนึกของผู้คนในลุ่มน้ำโขงและเจ้าพระยาอย่างใหญ่หลวง นับแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 เป็นต้นมา โดยเฉพาะต่ออาณาจักรขอมที่รุ่งเรืองขึ้นมีอำนาจครอบคลุมภูมิภาคนี้ ลัทธิความเชื่อทางศาสนาที่ผสมผสานได้กลายเป็นพลังอันทรงอานุภาพต่อแนวความคิดของกษัตริย์ขอมผู้ทรงพระราชอำนาจ ในการสร้างงานประติมากรรมที่โลกพิศวงในกาลต่อมา